ที่ จังหวัดตราดอำเภอเมืองก็เลยมากินอันนี้เลยเกี๊ยวหนองบัวจริงๆเขามีไปเปิดขายที่กรุงเทพนะเนี่ย ที่ตรงหลัง ท่าน้ำศิริราชวัดนั้นน่ะแม่ไม่รู้ว่าจำชื่อวัดไม่ได้ เจ้าเนี่ยเขาขายอยู่ที่นั่นวันนี้ก็ขอเติมกินกันแต่ว่าจริงๆรสชาติ เขาทำมานี่แบบอร่อยเลยนะ ซอสเย็นตาโฟเขาอร่อยมากแบบ ไม่ต้องเติมเลยอ่ะ เนี่ย ซอสก็ เขาไปขายที่กรุงเทพ ขายที่กรุงเทพ อยู่ตรงวัดนั่นน่ะอยู่ตรงติดแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปกินตั้งหลายครั้งแล้วไม่ได้ไป วันนี้มาเที่ยวจังหวัดตราดก็เลยเนี่ย นอนโรงแรมแถวนี้เมื่อคืนผ่านมาแล้วบอก แล้วก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้พาแม่มากินตรงนี้ เกี๊ยวหนองบัวดังมาก เดี๋ยวจะซื้อกะปิคุณผู้ชมกะปิเกาะช้างมาถอน อร่อยมากเลย เกี๊ยวข้าวอร่อยมาก อร่อยมาก อันนี้ลองกินแบบเต็มๆแบบว่า แบบไม่เติมอ่ะ อันนี้69 60 บาท จานนี้90 บาท มันต้องแวะไปเว้นเกินนะ ซื้อน้ำแข็ง หมูแดงข้าวเราก็หั่นหนาๆ คือหมูแดงก็ย่างจริงๆไม่ได้แบบ ไม่แบบต้มแล้วใส่เห็ด เพราะว่าผักกวางตุ้งเขาดูไม่มีกลิ่นยาฆ่าแมลง
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ เกี๊ยวเป็ดค่ะ ลองหมูกรอบค่ะขออนุญาตนะคะ
ชุดพี่ฟ้ามาใส่
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
อันนี้แห้งใช่ไหมลูก
ใช่จ้า
โอ้โห สะใจเลยคุณผู้ชมอร่อยมาก หมูแดงค่ะอร่อยมาก ก็ทำมาเป็นน้ำหมด จริงๆแม่สั่งแห้งไปนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอกระเทียมซื้อกระเทียมเจียวกันแล้วกัน สั่งเป็นแห้งไป อร่อยมาก โอ้ โหหมูกรอบก็อร่อยมาก สุดยอดเลย หมูซื้อกระเทียมเจียว ชามใหญ่ๆมันอาจจะกินแห้งไม่เป็นน้ำหมดเลย
กระเทียมอ๋อเป็นแห้งใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเอามาเติมก็คิดเงินไป
ได้ค่ะ
เขาหั่นมาให้ใหม่เลยนะน้องเขาไปหั่นมาให้ใหม่ ขอบคุณมากค่ะ อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เจ้าดั้งเดิมใช่ไหม
น่าจะ
เปิดมากี่ปีแล้ว
50 ปีค่ะ
แล้วก็เจ้าที่ตรงไอ้ทางไอ้ท่าเรือศิริราชอ่ะ เจ้าเดียวกันหรือเปล่า
เจ้าเดียวกัน ที่วังหลังใช่ไหมคะ
ใช่อยากไปกิน
เจ้าเดียวกัน
อยากไปกินแต่ว่าไม่มีเวลาวันนี้มาเที่ยวตราดได้กินเลยโชคดีมากหมูกรอบก็อร่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เจ้าดั้งเดิมคุณผู้ชม50 ปี แล้วก็ไปเปิดที่วังหลัง แล้วแม่ว่าจะไปกินตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่เคยได้ไปเลยวันนี้โชคดีมาได้กินตรงนี้เลย แล้วราคามันไม่แพงนะเขาขาย60-70นะ ไม่แพง พริกเขาก็อร่อย แล้วก็น้ำซุปเขาก็อร่อยแล้วก็เกี๊ยวเขาก็อร่อยหมูแดงหมูกรอบอร่อยมาก เนี่ยอร่อยมากเลย เปิดไฟไม่ได้ อร่อยมากคุณผู้ชม กระเทียมเจียวเขาก็อร่อยเขาเจียวใหม่ๆ อร่อยมาก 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 หมูแดงก็อร่อยหมูกรอบก็อร่อยเป็ดย่างก็อร่อย
ขอบคุณนะคะ
เป็ดย่างมีขายแยกต่างหากไหม
มีค่ะลูกค้า
ขายยังไงจาน
จะเป็นจานละ200หรือจะเป็น100ก็มีค่ะลูกค้า
เอา200จานหนึ่ง
ได้ค่ะ
แบบคนอิสลามกินได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ เป็ดย่างอร่อยมาก
เป็ดล้างจาน
แล้วก็เปิดเช้าด้วยเนี่ย เปิดเช้าขยันมาก ขายมา50 ปีแล้ว ร้านเขาอยู่ริมถนนเลย อำเภอเมืองจังหวัดตาก ถ้ามาเที่ยวก็แวะมากินเนี่ยอร่อยมาก เนี่ยแล้วปีใหม่เขาก็ไม่ได้หยุดเลย อร่อยมากๆ ถ้ามาจังหวัดตากก็มากินนะเขาขายมา50 ปีแล้วร้านนี้ หนูที่นี่เปิดมากี่ปี
เปิดมา50 ปีค่ะ
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นร้าน้เก่าแต่ว่าทำร้านใหม่นี่ได้6-7
โอ
ปีแล้วค่ะ
ตกแต่งใหม่
ใช่
อร่อยมาก
นะคะ
สุดยอด เปิดกี่โมงถึงกี่โมงเดี๋ยวลูกเพจจะมากิน
เปิด6 โมงเช้าถึง3 ทุ่มครัวจะปิด 2 ทุ่ม
โอ้โห
40
ขยันมากเลยคุณผู้ชม6 โมงเช้ามากินได้เลย เพราะว่าเขามีไอศกรีมไอศกรีมทำเองเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นไอติมกะทิ
เท่าไหร่
50 บาทจะได้
เอามาถ้วยหนึ่ง
ได้
น่ากินมากมีใส่กุ้งด้วยเหรอ
คะ
ที่ดูในนี้ไอติมอ่ะมันใส่กุ้งด้วยเหรอ
ไม่ใช่กุ้งค่ะมันจะเป็นในรูปมันจะเป็นสับปะรดค่ะแต่ว่าเราใส่จริงๆจะเป็นมันเชื่อมลูกชิดวุ้นมะพร้าวค่ะ
อ่าโอเค
ถ้วยหนึ่งนะคะ
จ้าอยากชิม ทำเองหรือเปล่า
ทำเองค่ะ
ขายตรงนี้มา50 ปีแล้วคุณผู้ชม แต่ว่าเขาเพิ่งมาตกแต่งร้านใหม่ได้6-7 ปี เพราะฉะนั้นมาเมืองตากต้องมากินเกี๊ยวหนองบัว ตอนแรกที่ฉันไปเห็นที่วังหลังฉันคิดว่าเป็นมาจากอีสานไม่ใช่มาจากจังหวัดตากเลย เขามีกั้งด้วยนะแต่กั้งมันจะแพงหน่อยนะเกือบ200ถ้าก๋วยเตี๋ยวกั้ง มีกั้งด้วย โอ้ยอร่อยมากสะใจมาก เนี่ยเย็นตาโฟเขาชามใหญ่นะเนี่ยเกือบ100เนี่ยมันเย็นตาโฟทะเลคุณผู้ชม สะใจคุณแม่มาก อันนี้ก็มืออาชีพจริงๆเพราะเขาขายมาเกือบ50 ปีแล้ว อืม
ก็พักกระดาษ
อร่อยไหมลูกนะ เดี๋ยวสั่งเป็ดมาให้แก้เผ็ด มันไม่หมดก็กินในรถ
ขออนุญาตนะคะเป็ดค่ะ
อืม อร่อยมาก
ขอบคุณนะคะ
อืม
ค่ะ
คุณผู้ชมน่ากินมาก200 บาท
แล้วนะคะ
แล้วมีขายเป็นตัวแล้วแบบ
ตัวก็มีค่ะ
ตัวเท่าไหร่
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ลองชิมดูเดี๋ยวลูกอร่อยมาก มันก็เผ็ด อ่ะกินจะลูกไม่กิน
เดี๋ยวก่อน
ชอบเผ็ดไง
ลูกค้าคะถ้าเป็นตัวค่ะ650เราก็เป็นไส้เสร็จค่ะ
มันไม่แพงเลยเนาะ
ค่ะ
อร่อยมากเลยคุณผู้ชมขายไม่แพงกรุงเทพตุน750และนี่650อร่อยเป็ดก็อร่อย โอ้โหเนี่ย ให้เขาเก็บ อร่อยมาก มาเมืองตราดแล้วมากินนี่ก็คุ้มแหละนี่พูดตรงๆ เพราะมันอร่อยมาก อร่อยมาก
มีไอติมกะทิ
คือก็ อร่อยทุกอย่างคุณผู้ชม หมูกรอบก็อร่อยหมูแดงก็อร่อยเป็ดก็อร่อย เย็นตาโฟก็อร่อย มาเมืองตราดต้องมากินนะร้านเกี๊ยวหนองบัวเนี่ย ต้องมากินให้ได้ แล้วเขาขยันเขาขายตั้งแต่6 โมงเช้าอ่ะ ขายตรงนี้มา50 ปีแล้ว เมนูเขาเยอะ ไหนส่งไปให้แม่หน่อยจะแม่อื้อมาถึง เนี่ยคุณผู้ชมดู เป็ดเขาน่ากินมาก ถ้าตัวหนึ่งอ่ะ650แล้วเลาะให้เสร็จเลย เนี่ยเป็ดเขาอร่อย สุดยอด น้ำราดเป็ด อร่อยมาก เอากินให้หนูกิน แก้เผ็ด เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปซื้อขนมไข่ป้าที่ อร่อยที่สุดอายุ80แต่เมื่อกี้ไปเขาบอกยังไม่เสร็จอีกชั่วโมงหนึ่ง แล้วจะพาคุณผู้ชมไปซื้อ ของฝาก ขิงดองข้าวอร่อยมาก หลังจากต้องซื้อขิงดองมาจากตลาดเป็นถุงเละตุ้มเป๊ะไม่กรอบแบบนี้อันนี้ก็กรอบ เนี่ยอันนี้ขิงดองเนี่ยใช่เลย เนี่ยเป็ดย่างเขาแบบเนื้อกรอบอร่อยมาก ไม่อร่อย หนังก็กรอบอร่อยเป็ดย่างเขาอะ แล้วไม่เหม็นสาบ อร่อยมาก อร่อยมาก ไอศกรีมเขาก็อร่อยเขาทำเอง ไอศกรีมกะทิ สุดยอดเขากินกับอะไร กินกับขิงดองอร่อยมาก ไม่ชิมหน่อยลูก ชิมตั้งหน่อย ชิมตั้งหน่อย กินแล้วหรอ ไปกินในนั่นไงกินในโรตีมันก็เลยตัดพลังเลย มันเลยตัดพลังไปเลย อร่อยมาก มันอร่อยมากคุณผู้ชม เมื่อกี้ไปเดินตลาด จังหวัดตากแม่ค้าจำได้หมด แล้วก็ซุบซิบแล้วบอกนี่ไงคนที่กินพริกเยอะๆกินพริกเยอะๆปรุงเยอะๆแม่ค้าตลาดจะจำได้จากที่ปรุงพริกเยอะๆ เพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยดูแล้วมันจะแชร์ไปคุณผู้ชม เนี่ยอร่อยมากชอบมากเลย อร่อยมากเกี๊ยว อยากจะกินตั้งนานวันนี้ได้กินสมใจแล้ว เกี๊ยวหนองบัว แล้วมากินที่แบบ original 50 ปีเลยเนี่ย อร่อยมาก สะใจคุณแม่ กินจะกินเนี่ยอร่อยมาก ถึงของเขาจะไม่เละวันนั้นหนูซื้อมาแม่กินไม่ได้มันเละ อ๋อ เต็มแล้ว หนูเก็บเงิน โซเชียลอ่ะ
ถ้าอันนี้ผมไม่แน่ใจถ้าเป็นขนมขนม
ต้องดูในไลน์ที่แม่จดให้อ่ะ ที่แม่ส่งให้ตลาดอะไร คุณผู้ชมอันนี้ตลาดอะไรนะลูก
อันนี้เป็นซอยสัตยุทธครับตรงนู้นจะเป็นซอยไร่หลังครับ
ฮะ
เป็นซอยไร่หลังครับ
อ๋ออันนี้ซอยอะไรนะ
ซอยสัตยุทธครับ
อ๋อสัตยุทธอ๋อมันมีสองตลาดติดกันเลย
ใช่ครับจะเป็นตลาด
อันนี้มันขายอะไรทำไมคนมุงเนี่ย
อันนี้เป็นปลาสุกครับ
อ๋อ แล้วตลาดวายกี่โมง
ประมาณ8 ถึง 9 โมง
อ๋อ
แล้วก็จะมีตั้งอีกทีตอนเย็น
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ นี่ซื้อน้ำส้มให้หนูกิน เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาป้ากัน เมื่อกี้คือตรงที่เราเดินเข้าไป ที่ร้านขายของชำแล้วเดินออกมาคือตรงนี้ ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่อยู่ตรงนู้น
รู้คนเนี้ย ไหลชื่ออะไรอะไร สวัสดีจ้า แล้วมาเลยนั่งเลยมา โอ้โหปลาตัวใหญ่มาก เท่าไหร่ อ๋อ
แม่ขาขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้กลับกรุงเทพยังไม่ได้กลับกรุงเทพ
มาเมื่อไหร่คะ
มาตั้งแต่เมื่อคืนเขานอนโรงแรมแถวนี้เลยแวะมา เอาของกันมาให้ขาย
วันนี้คุณแม่
อันนี้ตลาดอะไร
ตลาดหลัก มาตรงนี้เลยค่ะ
แต่กล้องก็เมื่อกี้เราเดินไปก็คือตรงเขียงหมูนั่น
ใช่ด้านหลัง
อ๋อจะไป
ได้ไหมคะ
พี่รวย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 
เฮงๆเช่นกัน
จ้าพี่
เหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ พี่สวัสดีปีใหม่ ปลาอะไรตัวใหญ่มาก คุณผู้ชมดูสิ
ตัวจริงสวยจริงๆนะเนี่ย สวยจริงๆนะเนี่ย
สวัสดีปีใหม่พี่สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่จ้า
ที่มาถึงแล้วตลาด
ตรงนี้อ่ะ
ใช่
ที่เดิมไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก็เป็นที่เดิมอ่ะพอก็หยุดไลฟ์หมด